สวัสดีค่ะ สวัสดีบุ๋ม Saowanee นะคะ Art Stylist และ Interior Design จาก Saowanee แกลเลอรี่นะคะ แล้วก็ Artsy Space Chiangmai ค่ะ วันนี้บุ๋มมี Art Workshop มาแนะนำนะคะ เป็น Art Workshop ชื่อว่า Blooming Flower นะคะ ดอกไม้ที่เบ่งบาน ครูบงกชพาทีค่ะ และครู Saowanee ผู้พัฒน์จะมาสอนคุณทำงานศิลปะ และให้คุณเป็นศิลปินได้ภายใน สาม ชั่วโมงค่ะ คุณเชื่อไหมคะ และถ้าคุณไม่มีพื้นฐานในการวาดรูปมาเลย คุณไม่ต้องห่วงค่ะ เราจะทำเทคนิคง่ายๆ ให้คุณนั้นสนุกกับงานศิลปะที่เรามีเทคนิคและมีวิธีการสอนโดยใช้สีอะคริลิกค่ะ และเทคนิคที่สำคัญกว่านั้น และพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือนำสีใส่กรวยขีดเส้นนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคภูมิปัญญาที่ใช้กันมายาวนานนะคะ ที่นี่เราก็เอามาสอนคุณด้วย โดยการนำเอางานศิลปะนะคะ วาดลงบนกระเป๋ารองเท้าหรือว่าหมวกนะคะ ซึ่งจะทำเป็นคอลเลกชันชื่อว่า Blooming Flower ค่ะ ดอกไม้ที่เบ่งบาน นอกจากงานศิลปะจะช่วยให้คุณผ่อนคลายแล้วนะคะ จะเป็น Art Therapy แล้วนะคะ งานศิลปะที่เราสอนคุณอาจจะช่วยเป็นงานเสริมเพิ่มรายได้เพิ่มทักษะให้คุณในยุค New Normal นี้ก็ได้ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ เวลาบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะคะ ที่ Artsy Space Chiangmai ติดต่อบุ๋มเข้ามาได้นะคะ ในลิงก์นี้นะคะ นี่เลยนะคะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือเพจนะคะ ตามลิงก์ที่ส่งมาให้นะคะ บ่ายสามถึงหกโมงเย็นค่ะ พิเศษค่ะ ฟรีแล้วก็พิเศษนะคะ บุ๋มจะให้ Color Set นะคะ เป็นสีนะคะ ทั้งทั้งหมดนะคะ แล้วพร้อมกับผู้การให้คุณกลับไปทำงานที่บ้านได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาทานอาหารอร่อยๆนะคะ อาหารสุขภาพ เครื่องดื่มสุขภาพที่ Artsy Space กัน แล้วเจอกันวันเสาร์นี้นะคะ ที่ Artsy Space Chiangmai ศิลปะเป็นเรื่องง่าย ขอให้คุณมีใจค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายค่ะ สวัสดีค่ะ